สวัสดีครับ วันนี้ก็มา test หัวฉีดให้ดูนะครับว่า น้ำมันยังไง ต้นจ่ายน้ำมันดีไหมนะครับ จะรอบน้ำมันได้เท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้ครับ test นะครับ อันนี้ หก เอช เค นะครับ หัวฉีดรถใหญ่นะครับ นี่ รับทำนะครับทำทุกอย่างครับ test ปั๊มหัวฉีดซ่อมเครื่องยนต์นะครับ งานหน้าร้านก็จะประมาณนี้ครับ เครื่อง test ปั๊มก็มีนะครับ เช็คปั๊ม อันนี้ก็สำนักผม อันนี้ก็งานหน้าร้านวันนี้ แล้วก็มีรีโวเข้ามาหนึ่งคันนะครับ ยกคลาสซิ่งเป็นผ้าผสมนะครับ เดี๋ยวจัดการให้เลย น้องยังไม่ได้กินข้าวเลยครับ ก็ประมาณนี้ระเบิด ยังอยู่หลังสไลด์อีกคัน แล้วก็ยังไม่ได้ไปยกมาอีกคัน อ่า ลูกค้าที่ดูคลิปแล้วก็ใจเย็นก่อนนะครับ เร่งให้ทุกคันจริงๆ เร่ง speed แบบเต็ม max เลย ก็ขอบคุณที่เลือกเราเป็นส่วนหนึ่งให้ให้ทำรถคุณนะครับ แต่ช้าหน่อยก็ขออภัยครับ อ่า จอดไว้ทิ้งที่ปั๊มก็รอพี่ไปก่อนนะ เดี๋ยวพี่กำลังจะไปเอา เดี๋ยวขอ ไปเอาคลัตช์ชุดนี้มาให้น้องทำก่อน เดี๋ยวพี่ก็จะไปยกมาให้เลย ก็ประมาณนี้ งานหน้าร้านนะ โอเค มาดูหัวฉีดกันเลย เครื่องผมมาเปิดตูดอะ ปิดไม่ได้อะปั่นทั้งวันอะร้อนอะ ประมาณนี้ครับ อันนี้รอบเดินเบา ก็เสียงก็จะนิ่มๆหน่อย หน้าจอก็จะไม่ให้เห็นนะว่าตั้งยังไง ครับผมประมาณนี้หรือจะเป็นรีแมป ซ่อมกล่องหรือยังไงมาได้เลยครับ สอบถามเข้ามาได้ครับ ยินดีให้บริการครับ ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผม